เอ่อแลบที่สาม checkpoint สองนะครับ เอ่อเลขที่ผมเลือกมาเป็น ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่ หก สาม สอง เจ็ด นะครับ ซึ่ง สาม สอง เจ็ด เป็นเลข สาม ตัวสุดท้ายของรหัสนักศึกษาผมนะครับ ก็วิธีการต่อก็ เอา OR gate นะครับที่เอา คิว สอง bar บวกกับ คิว หนึ่ง นะครับ มาต่อเข้ากับ เจ ศูนย์ นะครับ แล้วก็ ตรงตำแหน่ง เค ศูนย์ ก็เอา OR gate มาต่อ คิว หนึ่ง บวกกับ คิว สอง นะครับ ต่อมานะครับในส่วนของ เจ หนึ่ง ก็เอา AND gate มาครับ เป็นของ คิว สอง นะครับ แล้วก็ คิว ศูนย์ bar นะครับ แล้วก็ในส่วนของ เค หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็น AND gate ของ คิว สอง นะครับ แล้วก็เป็นของ คิว ศูนย์ นะครับ ต่อมาก็จะการต่อของ เจ สอง นะครับ ก็จะใช้ AND gate สอง ตัวแล้วก็ OR gate นะครับ โดยจะเป็นเอ่อ คิว หนึ่ง นะเลขของ AND gate จะเป็น คิว หนึ่ง กับ คิว ศูนย์ bar นะครับ แล้วก็ คิว หนึ่ง bar กับ คิว ศูนย์ แล้วก็ต่อเข้า OR gate แล้วก็โยงมาที่ของ เจ สอง ครับ หรือจะใช้เป็น XOR ของ คิว หนึ่ง กับ คิว ศูนย์ ก็ได้นะครับ แต่ผมต่อให้มันหมดของ Q bar ไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของ เค สอง ก็ต่อกับ คิว หนึ่ง ครับ ก็พอกดอันนี้ไปก็จะรันตามเลขนะครับ ก็ศูนย์นะครับหนึ่ง ห้าสี่นะครับหก ห้าสาม สองแล้วก็เจ็ดนะครับแล้วก็วนไปเรื่อยๆนะครับ